ทริปสุดท้ายก่อนไปเกิด สัมผัสสยอง เมื่อหลายปีก่อน บริษัทของผมให้พนักงานหยุดยาวหนึ่งอาทิตย์เต็มๆผมกับเพื่อนจึงเดินทางไปตั้งแคมป์ในป่า ซึ่งเป็นเขตอุทยานแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ที่นั่นป่าเขาอุดมสมบูรณ์ สัตว์ชุมนกการ้องไพเราะสนอหู ผู้ร่วมในการเดินทางทั้งหมดมีผมพึ่งและไอ้ฟิล์ม เมื่อไปถึงพวกเราจอดรถไว้ที่อุทยาน จากนั้นก็แบกกระเป๋าสัมภาระของใครของมันเดินเท้าเข้าไปในป่า จุดหมายปลายทางของเราคือลานกลางเต็นท์ เป็นจุดที่สามารถมองเห็นวิวภูเขาพระอาทิตย์ขึ้นและหมู่บ้านข้างล่างได้ หนทางที่เดินเข้าไปในป่าเป็นทางเท้าแคบๆที่ไม่มีหญ้าขึ้น มันเป็นทางลาดชันไปสู่จุดชมวิวบนเขา ในระหว่างทาง ผมชมนกชมกาตามข้างทางไปเรื่อยๆ บางทีก็ได้กลิ่นป่าซึ่งไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรมันอบอวลไปตลอดทาง บางครั้งก็เป็นกลิ่นหอมเอียนๆซึ่งคงจะเป็นดอกไม้ป่าบางชนิด บางครั้งก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนมีซากสัตว์มาตายอยู่ไกลๆต้นไม้ในป่าขึ้นสูงจนหนาทึบแผ่กิ่งก้านสาขาบดบังแสงอาทิตย์ จนทำให้บรรยากาศในป่าดูอึมครึมถึงแม้จะเป็นตอนกลางวันก็ตาม นี่ถ้ากันยังอยู่มันคงจะมากับเราเนาะ พึ่งพูดขึ้นระหว่างทาง ทำเอาผมกับไอ้ฟิล์มหยุดชะงักและเงียบไปครู่หนึ่ง คนอย่างมันไม่เคยเบี้ยวนัดอยู่แล้วแต่อย่าไปพูดถึงมันเลยมันไปดีแล้ว ไอ้ฟิล์มพูด ไอ้การที่พึ่งเอ่ยถึงนี้คือเพื่อนสนิทของเรา ซึ่งก่อนที่บริษัทจะหยุดยาวเราได้วางแผนกันแล้วว่าจะมาเดินป่าด้วยกัน แต่เมื่ออาทิตย์ก่อนนี้เอง ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน คือไอ้การได้ประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิต และความจริงที่น่าสลดใจไปกว่านั้นก็คือ วันนั้นตรงกับวันเกิดของมันพอดี ก่อนหน้าที่เราจะมาเดินป่ากันวันนี้ เราได้ไปช่วยงานศพของไอ้การที่จัดขึ้นที่บ้านเกิดของมันอย่างเต็มที่ จนถึงวันทำการฌาปนกิจศพ แล้วหลังจากนั้นสามวัน เราก็มาเดินป่ากัน เมื่อเพิ่งเผลอพูดถึงไอ้กันอีกครั้ง มันก็ทำให้เราทั้งสามคนมีสีหน้าที่สลดใจ ผมเองก็รู้สึกผิดไม่น้อย ไม่ใช่ว่าพวกเรายังเสียใจที่มันจากไปกระทันหันอย่างนี้หรอกนะ แต่เพราะพวกเราได้มีส่วนร่วมในการตายของมันด้วยต่างหาก รีบๆเดินเถอะจะเย็นแล้ว ผมพูดขึ้นทำลายบรรยากาศที่อึดอัด ก่อนที่ทุกคนจะพยักหน้าให้กันเงียบๆแล้วออกเดินต่อ ในระหว่างทางที่ผมเดินรังท้ายเพื่อน มักจะได้ยินเสียงกรอบแกรบดังมาจากพุ่มไม้ข้างทางอยู่บ่อยๆมันทำให้ผมสะดุ้งและคอยกวาดสายตามองดูด้วยความหวาดระแวง แต่ส่วนมากก็มักจะไม่เห็นอะไร นอกจากกิ่งไม้ที่สั่นไหว หรือบางทีก็ยอดหญ้าลู่หายเข้าไปในป่าลึก แล้วไอ้ฟิล์มที่เดินข้างหน้าผมก็ถอยมากระซิบว่า เฮ้ยกูรู้สึกว่ามีคนเดินตามเรามาว่ะ ผมจึงหันไปมองดูด้านหลังยังหวาดระแวง แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นคนคนหนึ่ง ยืนแอบอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ที่ห่างออกไปจากเราไม่ไกลสักเท่าไหร่ เขาใส่เสื้อที่เลอะด้วยคราบสีแดงไปทั้งตัว ลักษณะดูคล้ายไอ้กันอยู่เหมือนกัน ผมเห็นแล้วก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว ก่อนที่เขาคนนั้นจะแวบหายไป ผมยืนค้างอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่พึ่งคนที่เดินนำหน้าจะหันมาเอ็ดผมกับไอ้ฟิล์มว่าให้เดินเร็วๆ ถ้ามัวโอเอเดี๋ยวจะถึงค่ำผมกับไอ้ฟิล์มจึงออกเดินต่อ ระหว่างนั้นมันก็ถามว่าผมเป็นอะไรถึงได้หน้าตาตื่น ผมตอบปัดๆไปว่าไม่ได้เป็นอะไร เพราะคิดว่าถ้าบอกไปทุกคนคงไม่สบายใจแน่ จึงก้มหน้าก้มตาเดินต่อไป โดยที่ในหัวผมยังจำคำพูดของไอ้ฟิล์มได้ดีว่า ไอ้กันมันไม่เคยเบี้ยวนัด ไม่นานเราก็เดินไปถึงยังที่หมาย ซึ่งเป็นช่วงเวลาโพล้เพล้เข้าไปแล้ว บรรยากาศในป่าเริ่มเย็นเยือกเสียงแมลงร้องเซ็งแซ่ไปทั่วป่า ที่ที่เราไปถึงมันเป็นลานหญ้าโล่งๆเหมาะสำหรับการกางเต็นท์ ห่างออกไปไม่ไกลมีลำห้วยไหลผ่าน ตอนนั้นไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆมากางเต็นท์กัน ซึ่งคงเป็นเพราะว่าไม่ใช่ช่วงที่คนนิยมมาเที่ยว ที่นั่นจึงมีแต่พวกผมเท่านั้น เต็นท์ที่เราใช้เป็นเต็นท์หลังใหญ่ ซึ่งใหญ่พอให้เราสามคนนอนเบียดกันได้ พวกเราช่วยกันกางเต็นท์แค่เดี๋ยวเดียวก็เสร็จ หลังจากนั้นก็แบ่งหน้าที่กัน พึ่งเตรียมของทำอาหาร ซึ่งเป็นของที่ซื้อจากร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ ส่วนผมกับไอ้ฟิล์มช่วยกันหาฟืนและตักน้ำเราสองคนเดินลงไปที่ลำห้วย ไอ้ฟิล์มเดินเก็บกิ่งไม้แห้งอยู่รอบๆส่วนผมตักน้ำในห้วยใส่กระติก ผมก้มตักน้ำพลางคิดไปเพลินๆว่าทำไมน้ำห้วยมันถึงใสแบบนี้ แต่ว่าจู่ๆผมก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมา เมื่อปรากฏเงาคนสะท้อนอยู่ในน้ำมันเหมือนกับมีคนยืนอยู่ข้างหลัง ผมรีบหันขวับไปมองด้วยความตกใจ ก็ปรากฏว่าเจอแต่ความว่างเปล่า หัวใจผมเต้นแรงขึ้นมาทันทีแต่ยังพยายามคิดในทางที่ดีว่าอาจจะตาฝาดไปเองก็ได้ จากนั้นรีบตักน้ำใส่กระติกจนเต็ม แล้วชวนให้ฟิล์มกลับเต็นท์ในทันที โดยที่มันรีบหอบกิ่งไม้วิ่งตามหลังมาติดๆเหมือนกับหวาดระแวงอะไรบางอย่าง แล้วมันก็ถามขึ้นว่า กูรู้สึกว่าไอ้กันมันตามเรามาว่ะ ผมหยุดชะงักกับคำพูดนั้น แล้วพูดออกไปว่าไอ้การคงไม่ตามมาหรอก ไอ้ฟิล์มมันเล่าถึงสิ่งแปลกๆว่า ขณะที่มันเดินเก็บกิ่งไม้อยู่ มันรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังพร้อมกับได้กลิ่นสาบคาวเลือด ในใจมันคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นไอ้การเพื่อนที่เพิ่งตายไปแล้วแน่ๆมันเลยลองพูดว่า คนตายก็อยู่ส่วนคนตายอย่ามาหลอกหลอนกันเลย เท่านั้นแหละ กลิ่นสาบคาวเลือดก็หายไปเสียดื้อๆพอไอ้ฟิล์มมันพูดออกมา ผมก็เลยเล่าเรื่องที่เจอให้มันฟังเหมือนกัน จากนั้นเราทั้งสองก็เริ่มกลัวขึ้นมา คิดว่าไอ้การมันคงไม่พอใจอะไรบางอย่างแน่ๆถึงได้ตามเรามาถึงที่นี่ แต่เราก็ตกลงกันว่าจะยังไม่เล่าเรื่องนี้ให้พึ่งฟัง เพราะเธอเป็นคนขวัญอ่อนเดี๋ยวจะเครียดหนักซะเปล่าๆแล้วเราก็กลับไปที่เต็นท์โดยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ค่ำคืนแรกของการตั้งแคมป์ในป่า เป็นค่ำคืนที่เงียบสงบไม่วุ่นวาย ได้ยินเสียงแมลงร้องกันเซ็งแซ่อยู่ในป่า บางครั้งก็เป็นเสียงนกโผบินจากกิ่งไม้หนึ่งไปยังอีกกิ่งไม้หนึ่ง ทำให้ตกใจอยู่หลายครั้ง เราสามคนนั่งอยู่รอบกองไฟ ขณะที่ต่างคนต่างปิ้งไส้กรอกกินพูดคุยกันไปด้วย แล้วไม่รู้อารมณ์ไหน อยู่ๆพึ่งก็พูดขึ้นมาเหมือนสำนึกผิดว่า ถ้าไม่ทำตามแผนเรา กันก็คงไม่ตาย ผมกับไอ้ฟิล์มมองหน้ากันเลิ่กลั่กก่อนที่ไอ้ฟิล์มจะกล่าวหาผมว่า เป็นเพราะวันนั้นผมแกล้งเตะบอลออกไปที่ถนน แล้วบังคับให้ไอ้กันไปเก็บ ผมก็เลยแย้งว่าผมแค่ทำตามแผนที่เราตกลงกันไว้เท่านั้นแหละ ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ถึงตรงนี้ผมขอเล่าถึงวันที่ไอ้กันถูกรถชนเสียชีวิตว่า วันนั้นเป็นวันเกิดไอ้กัน พวกผมเลยวางแผนกันเซอร์ไพรส์มันด้วยเค้กวันเกิด โดยการชวนมันมาเตะบอลที่สนามบอลใต้สะพาน เมื่อถึงช่วงค่ำใกล้ตอนที่จะเลิก ผมแกล้งเตะบอลพลาดให้มันไปเก็บตามแผนที่วางไว้ แต่ไม่นึกว่าบอลจะกลิ้งไปทางถนน แล้วพวกเราก็บังคับให้มันไปเก็บ มันก็บ่นออดแอดว่าขี้เกียจไป แต่สุดท้ายพอโดนพวกเราบังคับมันจึงจำเป็นต้องไป ระหว่างที่มันไปนั้น ผึ้งที่แอบอยู่หลังเสาใต้สะพานได้จุดเทียนเค้กวันเกิดรอไว้แล้ว พร้อมที่จะออกมาเซอร์ไพรส์หากมันกลับมา แต่ว่า พอไอ้กันมันออกไปเก็บบอล มันก็ไม่กลับมาอีกเลย นั่นจึงเป็นเรื่องที่เรารู้สึกผิดกันมาก ทำให้ผมกับไอ้ฟิล์มหวาดกลัวถึงขนาดที่ว่า กลัวมันจะตามมาล้างแค้นพวกเรา ยิ่งก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามันตามมาด้วยจริงๆยิ่งทำให้เราอกสั่นขวัญแขวนกันไปใหญ่ และเมื่อเห็นว่าพวกเราเริ่มโยนความผิดให้กัน ผมจึงบอกว่าไม่มีใครผิดทั้งนั้น เพราะเป็นเรื่องสุดวิสัยที่ไม่มีใครอยากให้เกิด พึ่งกับไอ้ฟิล์มจึงหยุดเถียงกัน จากนั้นเราก็เปลี่ยนเรื่องคุย จนเวลาผ่านไปถึงประมาณสี่ทุ่ม บรรยากาศโดยรอบเย็นลงอีกแล้ววังเวงมากขึ้น ทำให้รู้สึกหลอนยังบอกไม่ถูก มองไปรอบตัวก็เห็นแต่เงาสุมทุมพุ่มไม้ บางต้นก็คล้ายเหมือนเงาคนมายืนดูพวกเรา แต่พอเพ่งมองดูดีๆก็เห็นเป็นเพียงต้นไม้เท่านั้น พาเอาผมคิดเลยเถิดไปว่าไอ้การมายืนดูพวกเราอยู่ แล้วพึ่งก็เลยชวนทุกคนกลับเข้าเต็นท์ โดยเธอบอกว่าถ้ายังนอนไม่หลับก็เข้าไปนั่งเล่นไพ่ด้วยกันก็ได้ อยู่ข้างนอกมันรู้สึกแปลกๆยังไงชอบกล ผมกับไอ้ฟิล์มก็เห็นดีเห็นงามด้วย เราจึงพากันกลับเข้าเต็นท์ พึ่งกับไอ้ฟิล์มเข้าไปในเต็นท์ก่อน และจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซรอไว้ แต่ผมเกิดปวดฉี่ขึ้นมา จึงแวะไปฉี่ที่พุ่มหญ้าก่อน ในขณะที่ยืนฉี่ อยู่ๆผมก็ได้กลิ่นสาบคาวเลือดโชยมากับสายลมจากตรงไหนสักแห่ง ความรู้สึกบางอย่างมันบอกกับผมว่าไอ้กันเพื่อนผมคงจะมาวนเวียนอยู่แถวนี้ ผมจึงรีบทำธุระให้เสร็จ จากนั้นผมก็วิ่งกลับไปที่เต็นท์ พอไปถึงเต็นท์สายตาผมก็เห็นเงาคนปรากฏอยู่ที่เต็นท์สามเงา เผยให้เห็นว่ามีคนนั่งอยู่ในเต็นท์ทั้งหมดสามคน ผมถึงกับยืนอึงอยู่ที่หน้าประตูเต็นท์ ไม่กล้าแม้แต่จะมุดหน้าเข้าไป เพราะคิดว่าอีกเงาหนึ่งคงจะต้องเป็นไอ้กันแน่ๆแล้วอยู่ๆไอ้ฟิล์มก็เรียกผม เอ้ามึงจะยืนทำไมตรงหน้าเต็นท์รีบเข้ามาสิวะ ข้างในมีอะไรเปล่าวะ ผมถามออกไป พอไอ้ฟิล์มได้ยินที่ผมถามมันก็งงแล้วเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่าไม่มีอะไร ผมเอียงหน้าไปดูข้างเต็นท์อีกรอบ คราวนี้มีแค่เงาคนสองคน ผมถอนหายใจโล่งอกแล้วรีบมุดเข้าไปในเต็นท์โดยไม่ได้บอกเรื่องที่เจอนี้กับใคร จากนั้นพึ่งก็เริ่มแจกไพ่ กฎของการเล่นไพ่ที่เราเล่นกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคือ ถ้าใครแพ้จะต้องโดนทำโทษโดยการทำตามคำสั่งของผู้ที่ชนะในตานั้นๆทีแรกผมระแวงอยู่ว่า พึ่งกับไอ้ฟิล์มจะจัดไพ่แกล้งผมหรือเปล่า แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าผมชนะ และไอ้ฟิล์มมีแต้มน้อยที่สุด ผมจึงสั่งทำโทษไอ้ฟิล์มเล็กน้อย โดยการให้ออกไปเดินเล่นรอบเต็นท์สามรอบเพื่อสัมผัสบรรยากาศที่น่าวังเวงในยามค่ำคืนแบบนี้กันสักหน่อย มันโอดครวญเล็กน้อยก่อนจะลุกออกไปแต่โดยดี ส่วนผมกับเพิงนั่งหัวเราะคิกคักรอมันอยู่ในเต็นท์ ไอ้ฟิล์มเริ่มเดินวนซ้ายไปรอบเต็นท์พร้อมกับบ่นอุบอิบไปว่า ทั้งหนาวทั้งกลัว มันเดินวนไปเรื่อยๆจนถึงรอบที่สาม แล้วมันก็ร้องเพลงขึ้นมาเพื่อกลบความกลัว แต่แล้วพอมันเดินผ่านมาทางหลังเต็นท์ ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินตามหลังไอ้ฟิล์มมาด้วยอีกหนึ่งคน แถมยังฮัมเพลงที่ไอ้ฟิล์มร้องอีกด้วย และเหมือนกับว่าไอ้ฟิล์มมันจะไม่รู้ตัว ผมมองหน้าพึ่งซึ่งเธอพยักหน้าให้ผมคล้ายจะบอกว่าได้ยินเหมือนกัน เราทั้งสองนิ่งเงียบไม่กล้าบอกไอ้ฟิล์ม จนไอ้ฟิล์มเดินมาถึงหน้าเต็นท์พร้อมกับคนที่เดินตามมันมาด้วย พอจังหวะที่ไอ้ฟิล์มเปิดประตูเต็นท์ออกผมก็ตกใจ กรีดร้องออกมาเสียงดังกับพึ่งแทบจะพร้อมกัน ผมอ้าปากค้าง ไม่เห็นไอ้กันที่เดินตามหลังไอ้ฟิล์มมายืนอยู่ที่หน้าเต็นท์ในสภาพที่โชกเลือดไปทั้งตัว ไอ้ฟิล์มที่ยังอยู่หน้าเต็นท์ทำหน้าตกใจ แล้วถามว่ามีอะไร โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีคนยืนอยู่ข้างหลังมัน เพิ่งรีบมุดหน้าหนีเข้าผ้าห่ม ส่วนผมยังอุตส่าห์ชี้ออกไปนอกเต็นท์เพื่อบอกไอ้ฟิล์ม พูดตะกุกตะกักออกไปว่าไอ้กันมา เท่านั้นแหละไอ้ฟิล์มหันกลับไปดูด้านหลัง ก็เจอเข้าเต็มๆมันสะดุ้งโหยงร้องเอะอะโวยวายพุ่งตัวเข้ามาในเต็นท์ ทำเอาผมต้องถอยหนีไปมุดผ้าห่มนอนสั่นเป็นเจ้าเข้า ตอนนั้นที่พวกเรากำลังมุดอยู่ในผ้าห่ม พึ่งก็แต่พูดว่าขอโทษที่ทำให้กันต้องตาย พูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้น ส่วนผมกับไอ้ฟิล์มกลัวสุดขีดจนต้องช่วยกันพูดว่าอย่ามาจองเวรกันเลย ขอให้ไปสู่สุคติเถิด สักพักไอ้กันที่ยังยืนอยู่หน้าเต็นท์มันก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า กูไม่ได้โกรธพวกมึงเลย ขอบใจด้วยซ้ำที่ไม่ลืมวันเกิดกู เท่านั้นแหละพวกเราก็นิ่งเงียบฟังไอ้กันมันพูดต่อไปว่า กูมาเที่ยวตามนัดของเราแล้วนะ ครั้งหน้ากูคงไม่ได้มาด้วยแล้ว จากนั้นพวกเราก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของมันเดินห่างออกจากเต็นท์ไปเรื่อยๆจนในที่สุดเสียงฝีเท้านั้นก็เงียบหายไป พอพวกเราโผล่หน้าออกมาจากผ้าห่มก็ไม่เจอไอ้กันแล้ว เรามองหน้ากัน โดยไม่มีใครพูดอะไรสักคำต่างคนต่างนั่งเหม่อเหมือนคิดอะไรอยู่ในใจ ซึ่งพวกเรารู้กันดีว่า สิ่งที่เจอเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่เรื่องที่ฝันไปแน่ๆเช้ามืดวันต่อมา เราไปยังจุดชมวิวด้วยความหนาวสั่น ไม่นานเช้าที่มืดสลัวก็เริ่มสว่างขึ้น พระอาทิตย์ค่อยๆลอยโผล่ขึ้นเหนือสันเขาในเบื้องหน้าพร้อมแสงสีทองอันอบอุ่น พวกเรามองหน้ากัน แล้วยิ้มให้กัน ก่อนที่ต่อมาแต่ละคนจะมีสีหน้าเหมือนกับเสียดายอะไรบางอย่าง ซึ่งแน่นอนว่าวินาทีนั้นผมอยากให้ไอ้กันมาอยู่ด้วย มาอยู่ในเช้าวันสดใส กับพวกเราแบบนี้จริงๆ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง